สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่ที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย โอ้โห ควายตัวใหญ่มากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาพาเดินชมสถานที่ท่องเที่ยวบ้านควายไทยว่าบ้านควายไทยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยหรือบ้านควายจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2545 บนเนื้อที่ไร่ 70 ไร่ เป็นโครงการสะท้อนวิถีการดำรงชีวิตของชาวนาไทย ในสมัยก่อนมีความสัมพันธ์และเชื่อมโยงกับควายค่ะ การให้หญ้าควายต้องให้ทีละนิดนะคะ อย่าเพิ่งรีบให้เยอะ เดี๋ยวน้องควายจะกินไม่ทัน เราจะได้อยู่ใกล้ชิดกับน้องควายอีกด้วย จุดโซนนี้จะเป็นลานแสดงควาย เป็นจุดที่แสดงความสามารถของควายที่เรายังไม่เคยเห็น ปกติจะเห็นแค่การไถนาอย่างเดียว การแสดงคร่าวๆก็จะมีลากเกวียน ยกขา น้องควายขึ้นสแตน ไฮไลท์ของการแสดงควายก็คือ สั่งให้ควายยิ้มค่ะ น้องควายน่ารักมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะทุกคน สิ่งที่เราไม่ควรพลาดเลยคือพิพิธภัณฑ์ชาวนาไทย สถานที่นี้เป็นการบ่งบอกอุปกรณ์เครื่องมือของชาวนาสมัยก่อนที่ใช้กันทำนาในอดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าเราไม่รู้สิ่งพวกนี้เราก็จะทำนากันอย่างยากลำบากมากเลยนะคะ หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยยังมีบ้านทรงไทยให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนอีกด้วย มีความสวยของแบบไทยให้นักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนได้กลิ่นอายของชนบทสมัยก่อนกันเลยทีเดียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของมุมสูงของบ้านทรงไทย บรรยากาศดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ นอกจากเราจะดูบ้านทรงไทยกันไปแล้วนะคะ จะมีสวนริมน้ำให้พักผ่อนหย่อนใจ บรรยากาศร่มเย็นสบาย เหมาะกันมากๆเลยค่ะ ถ้าเรามาบ้านควายสิ่งที่เราไม่ควรพลาดเลยคือคาเฟ่กินแฟดูไฟ เป็น signature ของที่นี่เลยก็ว่าได้ค่ะ คาเฟ่กินแฟดูไฟจุดตรงนี้มีบรรยากาศสวยๆมากๆเลยค่ะ ตรงกลางมีบ่อน้ำให้น้องควายได้ว่ายเล่น และนักท่องเที่ยวสามารถให้หญ้าควายได้อีกด้วย เป็นการอยู่ใกล้ชิดกับน้องควายมากๆค่ะ น่ารักง่ะ ต่อไปเราจะเดินไปที่จุดสุดท้ายนะคะ เดินเส้นทางตรงนี้จะเป็นทางออก ก่อนถึงทางออกจะมีจุดซื้อของฝากหรือของที่ระลึกด้วยนะคะ
รบกวนพี่วาสนาฝากช่องทางการมาบ้านควายหน่อยค่ะ
สำหรับเส้นทางการมาบ้านควายนะคะ ของเราเนี่ยจะตั้งอยู่ในส่วนของอำเภอศรีประจันเส้นทางการมาก็สะดวกมาก เราจะติดกับบริเวณถนนเส้น 340 นะคะ คือเลี้ยวซ้ายเข้ามาถ้าเกิดเรามาทางฝั่งกรุงเทพนะคะ เราก็จะเลี้ยวขวาเข้ามาก็จะเจอบ้านควายเลย ส่วนในเรื่องของ สถานบริการตรงนี้นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเราจะเปิดทุกวันทำการเลยค่ะ เวลาทำการจะอยู่ที่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ
ก็ขอขอบคุณพี่วาสนามากเลยนะคะ แล้วก็ฝากถึงบ้านควายด้วยนะคะ นี่ค่ะ